สวัสดีค่ะ วันนี้ยาตาพามาติดตามผลการเร่งผักหวานป่าออกนอกฤดู ด้วยวิธีการที่เราไม่ต้องไปริดใบมันออก ก็แค่ตัดปลายนะคะ ตัดปลายกิ่งของเขา เราต้องการไว้ยาวขนาดไหนเราก็ไปตัดประมาณนั้นนะคะ วันนี้มาดูเขาเริ่มที่จะแตกยอดแล้วนะคะ นี่คือลักษณะยอดของเขาที่ขึ้นมา ตรงปลายใกล้ๆบริเวณที่ตัดนี่จะแตกขึ้นมาก่อนนะคะ จะแตกขึ้นมาก่อนตามข้อใบ ส่วนที่ข้อใบก็จะมีตายอดเล็กๆอยู่เยอะนะคะเนี่ย อันนี้ย่าตัดแล้วนี่ไม่ได้ให้น้ำนะคะ คือปล่อยทิ้งไว้ตามธรรมชาติเลยนะ ในการที่เราจะเร่งผักหวานป่าให้ได้ยอดนอกฤดูกาลนี่ สิ่งสำคัญที่สุดคือน้ำนะคะ ถ้าเราตัดแล้วหรือว่าเราริดใบแล้วเราต้องให้น้ำเขาให้เพียงพอ เขาก็จะแตกยอดแล้วยอดก็จะอวบ อ่อนน่ารับประทานนะคะ ถ้าหากว่าเราปล่อยไว้โดยที่ไม่ให้น้ำยอดของเขาก็จะออกมาช้านะคะ ค่อนข้างช้า แต่ตามความรู้สึกของย่านี่ รสชาติที่ออกมาช้าๆนะคะ จะมีรสชาติหวานหอมกว่าที่เราไปเร่งรดน้ำแล้วก็ริดใบออกหมดนะคะเนี่ย เพราะถ้าเราริดใบออกหมดรู้สึกว่าก้านของเขานี่ค่อนข้างจะแก่ อันนี้เห็นไหมคะนี่ยอดเขายาวทีเดียวนะคะเนี่ย ส่วนตามข้อใบข้อกิ่งก็เริ่มจะแตกตาขึ้นมา ถ้าเราทำแบบนี้เขาก็จะทยอยออกมาเรื่อยๆนะคะ ออกมาเรื่อยๆนี่ ก็จะมีเก็บกินไปเรื่อย ยิ่งถ้ารดน้ำก็ยิ่งออกเยอะนะ ทีนี้เรามาดูที่ว่าริดใบออกหมดแล้วก็ตัดกิ่งนะ พวกนี้นี่ย่าจะทยอยริดนะคะ คือไม่พร้อมกัน ก็ห่างกันเป็นอาทิตย์อาทิตย์ ก็ประมาณเกือบจะ30ต้นนะที่ย่าเร่งเนี่ย การเก็บครั้งนี้ก็เก็บเป็นครั้งที่3แล้วนะคะ ครั้งแรกนี่ได้เยอะนะคะเนี่ย ส่วนพวกนี้ก็เก็บไปแล้วเหมือนกัน ส่วนบริเวณที่เก็บแล้วก็เริ่มที่แตกตาใหม่ขึ้นมา ส่วนยอดที่เราเห็นนี่คือพวกที่ทยอยแตกออกมาทีหลังนะคะนี่แตกออกทีหลังมาเรื่อยๆนะคะเนี่ย เราเปรียบเทียบดู ถ้าเป็นต้นที่เราริดใบออกนี่ยอดจะค่อนข้างเล็กนะคะเนี่ยแล้วก็แข็งนะจะไม่อ่อน จะแข็งเร็วไม่อ่อนเหมือนต้นที่มีใบนะคะเนี่ยอย่างต้นนี้นี่เห็นไหมคะเนี่ยเราต้องรีบเก็บนะถ้าหากปล่อยไว้นานใบก็จะเริ่มแก่เนี่ยอย่างต้นนี้นะคะเนี่ย ต้นนี้ก็รู้สึกค่อนข้างจะสมบูรณ์นะอันนี้เก็บเป็นครั้งที่2นะคะ เก็บไปแล้วครั้งที่2นะคะเนี่ย จะเห็นได้ว่าการที่เราเร่งผักหวานป่าออกนอกฤดูกาลเนี่ยก็ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้ผักหวานเราเพราะออกก่อนก็จะขายได้ราคาดีนะคะ อันนี้ย่าจะเน้นที่ปลูกกินแล้วก็เอาไว้ที่สวนนะคะเผื่อแจกพี่น้องนะคะเพื่อนๆมาก็เก็บแจกกันไปนะ ก็ทยอยไปฉะนั้นจะไม่เร่งน้ำนะคะส่วนมากก็จะไม่ค่อยให้รดไม่รดน้ำนะคะเนี่ยก็ เจอกันในคลิปหน้านะคะ ย่าอาจจะมีผักหวานป่านะเกี่ยวกับผักหวานป่านี่มาเล่าให้ฟังหรือว่าพืชที่ย่าปลูกไว้นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่านะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ